ว้าว สวัสดีครับผม สีผม แอล แอล บี เท่มากเลยครับ
เออนี่ ใครเลือกใครครับเนี่ย
ผมเลือกน้องครับ ที่เรียกน้องเลิฟมาเพราะว่าอยากตบเด็กครับ
เงียบอะ
ก็ skill พี่เขาก็แบบไม่ได้มีอะไรมากก็งั้นๆแหละ อันนี้คือคำประจำตัวของผม อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ
คิดว่าใครชนะ ผมชนะเนี่ย
เอาผมชนะ
เฮ้ยพี่ชนะ
เอาผมชนะ
พร้อมกันไหมสองคนเนี้ย
พร้อมครับ
ครับผม
โอเค เต็มที่ ไป
เงียบออโต้
เฮ้ยน้องเรามาเล่นเกมกันเถอะ
ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นกับไก่อะ
อ้าวพูดงี้ก็สวยดิไหนบอกมาดิพี่อ่อนยังไง
พี่นะโคตรจะแปลกนะ ผมนะโคตรจะแบกนะผมที่ป้อมทีเดียวอีกสักพักมันก็จะแตกละพี่นะห่วยแตกนะ Free Fire ก็แตกแต่ต้นเกมที่พี่ชนะแข่งรถบอกเลยว่าพี่นะไม่ได้เล่นเอง คุกกี้รันศึกหนีเตาอบ พี่วิ่งโคตรช้าไปไม่ถึงตอนจบฝุ่นตลบหัวทิ่มก็มัวแต่เก็บเหรียญแข่งกันแต่อย่างผมเดี๋ยวพี่เจอตบเสีย
ใจเย็นๆน้องที่พูดมาก็ถูกอ่ะแต่ อาร์ โอ วี น้องฟังทั้งวันทำไมไม่หันไปปลูกผักลองเอาสมองไปเช็คที่คงไม่มี ดี เอช เอ โคตรไก่เหมือน เค เอฟ ซี ไอ้นี่โดน เอ เอฟ เค โยถ้าพูดถึงเกมขับรถน้องได้ชนจังๆโดยยังไม่ทันจะกลับรถ เราไม่คู่ควรไม่เหมือนเบลล่ากระโปงขนาดขับรถใน Free Fire ก็ยังไม่ไหวจะจับ โชกเฮ้ยน้องน้องเคยเล่นเกมแบบไทยๆเปล่าพี่นี่โคตรโหดเลย
ยังไงเหรอพี่จะสักเท่าไหร่เชียว
งั้นฟังแล้วกัน ติดลูกแก้วจนเพื่อนสลบพี่เก็บหมดเลยครับ โดดยางจนสาวเอียงถึงยังเซียนตบแปะชาร์จจนเพื่อนมันแอบด่าพี่เลยเอาไม้แย่ด่าถ้าเกิดยังทำไม่เจ๋งต้องพี่ก็อย่ามาตีแต่ปากบอกคุณพระช่วยบอกไว้ให้ทราบด้วย ถ้าเกิดว่าเหนื่อยล้าก็ไปขี่ม้าก้านกล้วย ถึงพี่จะดูมึนๆแต่บอกเอาไว้ให้น้องคำนึงว่าพี่นั้นเหมือนกับ จี ที เอ จะเอา เอ เค มายิงมึงอ้อ
พับตีผมโคตรจะเก่งระดับอาจารย์จะหลบจะหลีกก็เหมือนนินจาทำตีลังการระดับทาซานจะยิงจะปาระเบิดกระจุยเสียพวกที่มันชอบอันตรพานทุกคนเรียกผมไอเด็กโป่งในตำนาน ผมเมตจอดใส่พี่ความลงมาและแหยบพี่ด้วยท่าหนุมานข้ามลงกาพี่เก่งจริงต่อยกันนอกเกมเปล่าของกูขึ้นแล้วมึงเอาไงพี่บ้าว
เฮ้ยห้าว
ทำไมอ่ะ
ชีวิตมีค่า อย่าสร้างกับเด็กแม่กองเว้ย
ไม่ใช่โซดาอย่าซายมาก
จบ
พี คิว อาร์ และ แอล แอล บี
โอ้โห perform โคตรดีนะครับผม stage blocking อะไรทุกอย่างนี่คือแบบ ทำกันเองคิดกันเองช่วยกันคิดป่ะครับผม
ใช่ ท่าทางทั้งสองคน
ใช่ไหมครับน้อง
ทุกอย่าง
โอ้คือดีมากเลยนะท่าทางแรปไม่มีตกเลยครับ คือผมชอบมากเลยมันดูเหมือนว่าแบบซ้อมกันมาเยอะมากนะครับ
บอกอย่าเสียงดัง
เรื่อง verse เรื่อง flow ก็แบบเป็นไงเลย
เป็นโชว์ที่ดีเลยอ่ะ เรื่อง verse ก็ดี เรื่อง verse คือเล่าเรื่องชัดเจนแบบมีมีเรื่องราว มีเรื่องมีราวเลยอะ
ใช่ คือแบบผมมันชอบเล่นเกมมาก ผมก็ติดเกมเหมือนกัน ผมฟังแล้วโคตรมันเลยติดจากเกม เค เอฟ ซี เบอร์ เอ เอฟ เค โอ้โหมันของอะไรโหด มันน้อย
เป็นไรอ่ะ โอเคนะ
โอเคขึ้น
โอเคโอเค
ฟังแล้วอารมณ์ขึ้นแบบของมันดีนะ
เขาเทิร์ดเขาเทิร์ดไซส์เท่าๆกัน อันนี้ก็เด็กไซส์เท่ากันที่ผมชอบ
เก่งนะสองคนเนี้ยนะ นิ่งๆ แต่ว่าแบบเจ๋งอะมีของอะเด็กอะ flow กว่า
พูดถึงสิ่งที่เขาเจอจริงๆเขาชอบเกมภาษาเกมเป็น easy ชอบไง
เขาเตรียมมาดี costume นะสีผมโทนสีการแต่งตัวก็เตรียมมาดีแล้วก็
อันนั้นเข้ามาดีเออสนุกสนุกสนุกวันนี้
สูสีอ่ะ
น่าสนใจมาก
ไม่รู้จะเลือกใครเลย
เราจะมาฟังการตัดสินใจของ พี ดี ทั้ง แปด คน ว่าใครจะอยู่หรือใครจะตาย และขอให้ทั้งคู่โชคดี
เดี๋ยวพี่จะไม่ให้โทรศัพท์เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้ตูน
ผู้ชนะนั่นก็คือ แสดงความยินดีกับ แอล แอล บี ครับแสดงความยินดีด้วยครับ ไหนครับจับมือกันครับ แสดงความเสียใจกับ พี คิว อาร์ ด้วยนะครับเชิญครับ
สุดยอด
เก่งมากนะครับ
สูสีอะ
สู้